ต่อไปมาดูข้อที่ห้าร้อยแปดสิบสอง เราก็ยังอยู่ที่การดูป้ายหรือว่าสัญลักษณ์ อ่ะมาดูโจทย์ของข้อที่ห้าร้อยแปดสิบสองนะคะ 다음 중 공장을 뜻하는 표지는 어느 것입니까? 다음 중 공장을 뜻하는 표지는 어느 것입니까? ก็คือป้ายที่มีความหมายว่าโรงงาน ในบรรดาต่อไปนี้คือข้อไหนคะ คือข้อไหนคะ ก็คือ어느 것입니까 แล้วก็다음 중ก็คือในบรรดาต่อไปนี้ แล้วก็คำที่อยู่ในเครื่องหมายคำพูดก็คือคงจัง คงจัง ก็คือโรงงาน แล้วก็을 뜻하는 표지는ก็คือป้ายที่มีความหมายว่า 다음 중 공장을 뜻하는 표지는 어느 것입니까 ก็คือป้ายที่มีความหมายว่าโรงงาน ในบรรดาต่อไปนี้คือข้อไหนคะ อ่ะ เราก็มาดูว่าป้ายที่มีความหมายว่าโรงงานคือป้ายไหนนะคะ เราก็ได้อธิบายแต่ละป้ายไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เผื่อว่าทุกคนนะคะจะนำไปจำแล้วก็นำไปใช้ทำข้อสอบข้ออื่น เอามาดูข้อหนึ่งถึงข้อสี่ว่ามีป้ายอะไรบ้างนะคะ อ่ะ เริ่มจากข้อหนึ่ง ป้ายนี้ก็คือ 회의 시설 회의 시설 ก็คือป้ายบริการห้องประชุม หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปมาดูข้อที่สองก็คือป้าย 숙박시설 숙박시설 หรือว่า hotel hotel 숙박시설 นะคะ ก็คือป้ายบริการที่พัก แล้วก็ hotel ก็คือโรงแรมนั่นเอง หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าเราเห็นป้ายแบบนี้ก็คือบริการที่พักหรือว่าโรงแรมนะคะ ต่อไปข้อที่สามก็คือ ฮือบยอน ฮือบยอน ก็คือป้ายการสูบบุหรี่หรือว่าการดูดบุหรี่ หน้าตาก็จะเป็นรูปบุหรี่นะคะ แล้วก็มีควันขึ้นด้วยนะคะ ต่อไปมาดูข้อที่สี่ ป้ายของเขาก็คือ คงจัง คงจัง หรือนะคะ 공업단지 공업단지 คงจังก็คือโรงงานนะคะ แล้วก็คงงอบตันจีก็คือนิคมอุตสาหกรรม อ่ะ ป้ายก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะก็ไปจำนะคะทุกป้ายเลย แล้วก็ข้อนี้นะคะ ตอบข้อที่สี่นะคะ เพราะว่าโจทย์เขาถามว่าป้ายที่มีความหมายว่าโรงงานในบรรดาต่อไปนี้คือข้อไหนคะ ก็คือข้อสี่ค่ะ อ่ะ ต่อไปมาดูข้อที่ห้าร้อยแปดสิบสาม ข้อที่ห้าร้อยแปดสิบสามนะคะ มาดูโจทย์ของเขา เริ่มจากจุดนี้นะคะ 작업 중에 다쳐서 응급치료를 받아야 합니다. 작업 중에 다쳐서 응급치료를 받아야 합니다. จุดนี้ก็คือ เพราะว่าบาดเจ็บในขณะที่ทำงาน ก็เลยต้องได้รับการรักษาอย่างเร่งด่วน อย่างเร่งด่วนก็คืออึงกึบ คำนี้ก็แปลว่าฉุกเฉินได้เหมือนกันนะคะ นอกจากแปลว่าอย่างเร่งด่วนก็จะแปลว่าฉุกเฉินได้ด้วยนะคะ แล้วก็ชีริโอรุพาดายาฮัมนีดา ก็คือต้องได้รับการรักษา แล้วก็ถาชอซอก็คือเพราะว่าบาดเจ็บ แล้วก็คำว่าชากอบจุงเงก็คือในขณะที่ทำงาน อ่ะ เราก็ได้จุดนี้แล้วนะคะ ก็คือชากอบจุงเงทาชอซออึงกึบชิโยรุพาดายาฮัมนีดา ก็คือเพราะว่าบาดเจ็บในขณะที่ทำงาน ก็เลยต้องได้รับการรักษาอย่างเร่งด่วน อ่ะ มาดูประโยคที่สองนะคะ 다음 중 어떤 표지를 찾아야 합니까? 다음 중 어떤 표지를 찾아야 합니까? ก็คือต้องหาป้ายแบบไหนในบรรดาต่อไปนี้ ในบรรดาต่อไปนี้ก็คือ 다음 중 แล้วก็แบบไหนก็คือ 어떤 ส่วน 표지를 찾아야 합니까 ก็คือต้องหาป้ายนั่นเอง อ่ะ เราก็ได้ประโยคนี้แล้วนะคะ ก็คือ 다음 중 어떤 표지를 찾아야 합니까 ก็คือต้องหาป้ายแบบไหนในบรรดาต่อไปนี้ อ่ะ เราก็มาดูว่า เพราะว่าบาดเจ็บในขณะที่ทำงานก็เลยต้องได้รับการรักษาอย่างเร่งด่วน เพราะฉะนั้นนะคะเราก็ต้องมาหาป้ายหมอนะคะ อ่ะมาดูว่าข้อหนึ่งถึงข้อสี่นะคะ มีป้ายอะไรบ้างนะคะ อ่ะมาดูข้อที่หนึ่งก็คือ ป้าย เทพีโซ เทพีโซ ก็คือสถานที่หลบภัยหรือว่าที่ลี้ภัย หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปมาดูข้อที่สอง ข้อที่สองก็คือป้ายอีซา อีซา ก็คือแพทย์หรือว่าหมอหรือว่าหมอรักษาโรค หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปข้อที่สามก็คือป้าย ยองฮวากวน ยองฮวากวน ก็คือป้ายโรงภาพยนตร์หรือว่าโรงหนังนะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ ต่อไปมาดูข้อที่สี่นะคะ ก็คือป้าย ชงงับเกียงกีจัง ชงงับเกียงกีจัง ก็คือป้ายศูนย์กีฬาหรือว่า sport complex นะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อ่ะ โจทย์ของเขานะคะ ก็คือเพราะว่าบาดเจ็บในขณะที่ทำงาน ก็เลยต้องได้รับการรักษาอย่างเร่งด่วน ต้องหาป้ายแบบไหนในบรรดาต่อไปนี้คะ เราก็ต้องหาป้ายข้อที่สองก็คือป้ายอุยซานะคะ ก็คือหมอหรือว่าแพทย์หรือว่าหมอรักษาโรคนั่นเอง อ่ะต่อไปมาดูข้อที่ห้าร้อยแปดสิบสี่ ข้อที่ห้าร้อยแปดสิบสี่นะคะ มาดูโจทย์ของเขานะคะ ก็คือ 다음 중 수영장을 뜻하는 표지는 무엇입니까? 다음 중 수영장을 뜻하는 표지는 무엇입니까? ก็คือป้ายที่มีความหมายว่าสระว่ายน้ำในบรรดาต่อไปนี้คืออะไรคะ คืออะไรคะ ก็คือ무엇입니까 แล้วก็을 뜻하는 표지는ก็คือป้ายที่มีความหมายว่า แล้วก็คำที่อยู่ในเครื่องหมายคำพูดก็คือสุยองจัง สุยองจังก็คือสระว่ายน้ำ แล้วก็다음 중ก็คือในบรรดาต่อไปนี้ 다음 중 수영장을 뜻하는 표지는 무엇입니까 ก็คือป้ายที่มีความหมายว่าสระว่ายน้ำในบรรดาต่อไปนี้คืออะไรคะ อ่ะ เราก็มาดูว่าข้อหนึ่งถึงข้อสี่นะคะ ป้ายไหนนะคะ ที่มีความหมายว่าสระว่ายน้ำนะคะ เช่นเคยนะคะ เราก็ได้อธิบายแต่ละป้ายไว้ให้เรียบร้อยนะคะ เอามาดูป้ายที่หนึ่งนะคะ ก็คือ 필드 하키 필드 하키 ก็คือฮอกกี้กลางแจ้งนะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ป้ายของเขา แล้วก็ข้อที่สองนะคะ ก็คือ ซุยองจัง ซุยองจัง หรือนะคะ แฮซูยกจัง แฮซูยกจัง ซุยองจังก็คือสระว่ายน้ำ ส่วนแฮซูยกจังก็คือชายหาดสำหรับว่ายน้ำ หน้าตาป้ายก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าเราเห็นป้ายแบบนี้นะคะ ก็คือซุยองจัง หรือว่าแฮซูยกจัง อ่ะต่อไปมาดูข้อที่สามนะคะ ป้ายก็คือ ชงงับเกียงกีจัง ชงงับเกียงกีจัง ก็คือศูนย์กีฬาหรือว่า sport complex นะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปมาดูข้อที่สี่ ข้อที่สี่นะคะ ป้ายก็คือ เชยุกชีซอล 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 ก็คือสถานบริการด้านกีฬา หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ป้ายของเขา อ่ะ จากโจทย์ของเขานะคะ ป้ายที่มีความหมายว่าสระว่ายน้ำในบรรดาต่อไปนี้คืออะไรคะ ก็นะคะ ตอบข้อที่สองนะคะ ก็คือซุยองจัง หรือว่าแฮซุยกจังนะคะ หน้าตาป้ายก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อ่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ก็ไปจำทุกป้ายเลยนะคะ